สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักสุขภาพทั้งหลายนะครับอีกไลฟ์หนึ่งนะครับสำหรับอาหารของอาชัยนะครับที่อยู่ในโปรแกรมคีโตเจนิกอันนี้คือแบบง่ายที่สุดแบบพูดง่ายว่าสิ้นคิดละคือไม่มีอะไรแล้วคือเอาแบบง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะครับ เวลาที่อาชัยไม่อยากจะทำอะไรมากมายก็คือใช้เป็นอาอาหารแบบสะดวกปั่นกินจบนะครับ แบบง่ายๆนะครับซึ่งอย่างเมื่อวานก็กินแบบเนี้ยนะครับสามครั้งนะครับยังไม่รวมกับผักปั่นเลยนะครับแต่ว่าหมายถึงหลักอาหารหลักที่จะหล่อเลี้ยงร่างกายอาชัยกินแบบเนี้ยวันละสามครั้งหรือว่าประมาณสักสามแก้วอย่างนี้นะครับ มาดูกันเดี๋ยวเอาของเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง โอเคนี่ยังเหลืออยู่ ทีนี้นะครับมาดูกันนะ วันนี้เราจะเป็นปั่นธัญพืชนะครับปั่นธัญพืชแบบง่ายๆแต่ว่ามันก็ง่ายแหละเพราะว่าชัยทำไว้แล้วอ่ะนะครับทำนมธัญพืชไว้แล้วนะ โอเค ก็มี นมธัญพืชนะครับซึ่งนมธัญพืชอาชัยอ่ะถ้าใครรู้จักอาชัยที่อาชัยทำมาจะรู้ว่าอาชัยทำหลากหลายนะจะไม่ได้ว่าใส่แต่ถั่วเหลืองอย่างเดียวเพราะว่ามีทั้งงาดำ ถั่วดำถั่วลิสงถั่วเหลือง แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ มีเม็ดอัลมอนด์ด้วยนะครับเนี่ยรอบนี้ใส่เม็ดอัลมอนด์ด้วยอาชัยก็ตวงทีหนึ่งที่อาชัยกินเนี่ยความเข้มข้นนี้สูงมากนะไปเทียบกับน้ำเต้าหู้น้ำอะไรนมถั่วเหลืองตามทั่วไปที่เขาขายกันไม่ได้นะครับพวกนี้มันจะเป็นความเข้มข้นสูงเพราะเวลาอาชัยทำถ้าเราทำจืดจางเราต้องมากินเยอะแล้วก็มันแน่นท้องมากเกินไปเราก็เลยทำให้เป็นลักษณะของความเข้มข้นที่สูง ในหนึ่งแก้วเฉพาะแค่นี้คิดว่าสูตรนี้ใส่อัลมอนด์ด้วยสูตรนี้หนึ่งแก้วเนี่ยน่าจะมีโปรตีนเนี่ยคือยี่สิบนะครับไม่ต่ำยี่สิบแน่ๆนะครับสูงมากนะแทบจะ ทำเป็นเต้าหู้ได้เลยนะครับเนี่ยถ้าใส่ไอ้แมกนีเซียมซัลเฟตนี่คือเข้มข้นสูงเป็นเต้าหู้เลยนะครับโอเคมันเย็นครับอุ่นหน่อยเพราะก่อนปั่นเนี่ยเราไม่อยากจะกินเย็นๆน่ะนะครับ โอเค นะแล้วก็ ใส่ น้ำมันมะพร้าวใส่ลงไปเลยสองช้อนโต๊ะครับ น้ำมันมะพร้าวใช้สองช้อนโต๊ะถ้าฤดูหนาวน้ำมันมะพร้าวบางทีมันเป็นไขไงครับ ถ้าเราใส่เป็นขวดแก้วไว้อะ หรือโหลแก้วที่เปิดปากกว้างอ่ะ มันจะง่ายต่อการใช้นะครับ แล้วอันนี้อาชัยเก็บไว้พอดีเก็บไว้ในห้องมันก็เลยไม่ไม่นี่นะ ไม่แข็งนะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวแบบวันนี้อากาศมันเย็นไง เนี่ยถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวแบบปกติตอนนี้เทไม่ออกหรอกเนี่ยแข็งหมดแล้วเป็นไขหมดแล้วนะครับก็มีคนถามมานะเอ้าทำไมน้ำมันมะพร้าวอาชัยเป็นเป็นกะทิหรือเป็นอะไรเป็นสีขาวไม่ใช่เป็นน้ำมันมะพร้าวแต่ว่าพออากาศมันร้อนลงเดี๋ยวมันก็ใสของมันคืนไปเองนะครับใส่น้ำมันไปสองช้อนโต๊ะอาหารคีโตนที่สำคัญคือคีโตเจนิกมันต้องมีไขมันมันต้องมีพลังงานจากไขมัน นะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกอ่ะอาชัยบอกเลยว่าต้องใช้ไขมันจาก มะพร้าวนะครับ ถ้าเราเน้นกินไขมันแล้วเรากินไขมันชนิดอื่นต่อให้ไขมันจากพืชอ่ะมันเป็นไขมันโมเลกุลสายยาวนะครับร่างกายเอาไปใช้ยากนะครับซึ่งถ้าร่างกายใช้ไขมันยากเมื่อไหร่ร่างกายจะเผากล้ามเนื้อทิ้งก็เลยว่าต้องใช้ไขมันเป็นแหล่งไขมันที่ร่างกายใช้ได้ง่ายที่สุดนะครับก็คือกรดไขมันสายกลางในน้ำมันมะพร้าวตัวนี้คือจมูกข้าวสาลีนะครับอาจจะได้คาร์โบไฮเดรตจากตัวนี้เล็กน้อยแต่ไม่เท่าไหร่อะครับแต่ว่าเน้นคือว่ามันมีวิตามิน อี แล้วก็มีใยอาหารที่สูงนะครับมีโปรตีนด้วยนะครับอีกสองช้อน มื้อนี้กว่าอาชัยจะอัปเกรดเสร็จอาชัยว่าสามสิบ up ขึ้นโปรตีนอ่ะสามสิบ up ขึ้นนะครับอันนี้ก็คือใส่ตัวนี้จะช่วยทำให้รสชาติของ เขาเรียกอะไรของอ่าอาหารเราที่มาปั่นตัวเนี้ยมันจะมีรสชาติหอมเพิ่มขึ้นเพราะว่าตัวนี้เขาเรียกว่ามุสลี่ก็คือจมูกข้าวสาลีแล้วก็เอาไป อบสุกแล้วนะครับกลิ่นมันหอมมากๆนะครับกลิ่นมันหอมมากๆอาหารมื้อนี้การดูดซึมดีมากๆเพราะว่า สารอาหารหลายชนิดหรือวิตามินหลายตัวเนี่ยมันต้องการไขมันในการดูดซึมซึ่งเรามีน้ำมันมะพร้าวเข้าไปเป็นตัวทำละลายอยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ อาหารมื้อนี้มันจะไม่เยอะหรอกนะแต่มันจะเข้มข้นนะครับทีนี้ต่อมา ให้จบแล้วใส่ถั่วอันนี้เมื่อวานอาชัยได้ไลฟ์วิธีทำแล้วนะครับอามาโรสถั่วเขียวอามาโรสคือ โครงสร้างของ แป้งหรือโปรตีนที่เราอ่ะเอามา ทำให้มันสุกโดยการใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปด้วยแล้วมันก็จะทำให้เกิดโครงสร้างโมเลกุลเชิงซ้อนตอนเราไปแช่ตู้เย็นมันจะทำให้ต้านการย่อย เปลี่ยนสภาพคือไม่ให้เปลี่ยนสภาพไปเป็นน้ำตาลนะครับก็เลยจะเป็นกากใยอาหารที่มีคุณภาพสูงกว่าการกินทั่วไปที่ไม่ทำอะมาโรสมานะครับใครไม่ได้ดูก็ตามไปดูทบทวนนะครับในในเฟซบุ๊กอาชัยก็ไล่ลงไปเมื่อวานนะครับตอนเช้านะครับตัวนี้ คือจริงๆเป็นอาหารที่ถูกพัฒนาวิจัยขึ้นมารักษาคนที่เป็นโรคเบาหวานประเภทที่ เขาเรียกว่าฉีดอินซูลินประเภทหนึ่งนะครับโดยการเอามาคุมน้ำตาลโดยการไม่ต้องให้ใช้อินซูลินโดยการลดอินซูลินแล้วก็ควบคุมโดยธรรมชาติบำบัดอันนี้จึงเป็นอาหารที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ช่วยร่างกายเยอะมากถ้าคนปกติไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้เป็นอะไรแต่มากินเงี้ยคือดีไหมก็ดีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีประโยชน์นะครับต่อจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ด้วยนะครับโอเคใส่เข้าไป มันเริ่มร้อนครับถ้าร้อนอาชัยไม่อยากให้เดือดมากนะครับพอแล้วเดี๋ยวขอแตะนิดหนึ่งมือตัวเองแตะได้ โอเคอุ่นๆนะไม่อยากให้ร้อนมากเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าเครื่องปั่นเดี๋ยวจะปั่นในเครื่องปั่นนี้ต่อมา ถั่ว นะครับ อันนี้เป็นถั่วแดงเดี๋ยววันนี้ชัยต้องต้องทำถั่วไปละเพราะถั่วเวลาทำทีหนึ่งมันก็ใช้ได้หลายวัน ถั่วแดงนะครับ สักนิดหน่อยก็ได้นะครับถั่วแดงนิดหน่อยนี่นะครับใส่ลงไป แล้วก็ ถั่วดำนะ ถั่วดำ เดี๋ยววันนี้ว่าจะทำถั่วลูกไก่ไว้ด้วยถั่วลูกไก่ไม่ได้กินพักหนึ่งละ อาชัยจะเติมไว้ตลอดไม่ให้ขาดนะครับที่บ้านเนี่ยถั่วเมล็ดแห้งไม่ให้ขาดเราเป็นคนมังสวิรัติอยู่แล้วถ้าเราไม่กินถั่วสักอย่างหนึ่งกลายเป็นนักมังสวิรัติขี้กะโลโทเลยนะครับเราเลยต้องมีอาหารที่ พร้อมสต็อกไว้ที่บ้านเลยพร้อมที่จะใช้เวลาทำก็ไม่ต้องไปเปลืองไฟบ่อยเราทำสุกที่หนึ่งใช่ไหมแต่ใช้ใช้การนึ่งซึ่งน้ำมันไม่ได้แช่น้ำมันจะมีความแห้งพอสมควรนะแต่มันสุกนะแล้วก็ พอเย็นแล้วเอาแช่ตู้เย็นพร้อมใช้เวลาจะทำอะไรก็พร้อมใช้ คนที่ทำแบบนี้ไว้อะจะสะดวกมากจะสะดวกในการ กินง่ายๆอ่ะพอถึงเวลาแล้วแบบเออ ไม่ต้องอะไรมากมายแล้วก็ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับถ้าทำเงี้ยวันหนึ่งอ่ะสามแก้วครับอันนี้แก้วแรกนะอันนี้แก้วแรกนี่นะครับ เส้นใยอาหารในถั่วสูงมากนะครับสูงมากโปรตีนก็สูงสารต้านอนุมูลอิสระก็สูงเบต้ากลูแคนก็สูง ของพวกนี้มันจะทำให้สุขภาพระบบทางเดินอาหารของเราอ่ะดีนะครับ โอเคทีนี้ อ่าให้ให้ความเย็นของถั่วมัน balance กันเองเพราะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ร้อนมากไม่อยากให้มันร้อนเกินไป นะครับทีนี้เสร็จปุ๊บ อ่ามีน้ำมันและมีโปรตีนแล้วนะครับคาร์โบไฮเดรตมีบ้างในถั่วเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ให้ น้ำตาลดัชนี glycemic index ต่ำเหมาะแก่คนที่ควบคุมพวกอ่า อยากลดความอ้วนนะอยากลดไขมันไม่อยากพลังงานไม่อยากมีน้ำตาลมากเกินไปในการสะสมนะครับทีนี้ ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่ง ในสูตรนี้นะครับ มาดูกัน โอเคขอแค่สองเม็ดเท่านั้น นะครับ นี่มีใครรู้จักบ้างนะครับ อะไรเอ่ย นี่คืออินทผลัมนะครับอินทผลัมจริงๆมันหวานนะอินทผลัมแต่ว่าแค่สองเม็ดในโปรแกรมคีโตเจนิกการเพิ่มน้ำตาลเพิ่มขึ้นเล็กน้อยขนาดนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่อาชัยเนี่ยสนใจมากกว่าว่าในนี้มีคุณค่าอะไรนะครับถ้าใครไปดูสรรพคุณของอินทผลัมเนี่ยจะรู้ว่าสารอาหารมันเยอะมากเลยนะทั้งวิตามินทั้งแร่ธาตุทั้งสารต้านอนุมูลอิสระทั้งเส้นใยนะครับโปรตีนบ้างนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสซึ่งโอเคมากแต่ว่าไม่ worry ของพวกนี้ใช้ได้จากอาหารทั่วไปเยอะอยู่แล้วในอาหารมังสวิรัติของชัยมีมากมายแต่ชัยสนใจสารประเภทหนึ่งที่มันไม่ให้ในในในอาหารทั่วๆไปหรือในพืชทั่วไปคือสารฟีกูลีนนะครับสารตัวนี้มันช่วยอะไรรู้ป่ะ คือมันจะเป็นอาอาหารสำคัญที่พอกินเข้าไปแล้วมันไปบำรุงเซลล์ที่เรียกว่า Leydig cell ก็คือในผู้ชายนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าลูกอัณฑะของผู้ชายอ่ะมันจะมีกลุ่มเซลล์อยู่ ที่จะผลิตหนึ่งสเปิร์มสองฮอร์โมนเพศเทสโทสเตอโรนไอสารฟิกูลินตัวเนี้ยมันจะมันสามารถที่จะ มีประสิทธิภาพในการกระตุ้นสร้างทั้งสองอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ที่สำคัญคือเรื่องของเทมฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตัวนี้มันจะกระตุ้นให้สร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้นคือฮอร์โมนผู้ชายทำให้ผู้ชายเนี่ยนะครับ ร่างกายแข็งแรงเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น ลดภาวะความเสี่ยงจากโรคกระดูกผุกระดูกสึกกระดูกพรุนได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้คือความสำคัญของมันที่มันมีประโยชน์มากนะครับ อินทผลัมอาชัยเลยโอเคหวานนิดหน่อยไม่มีปัญหาเพราะเราก็ไม่ได้ไปกินอะไรหวานมากมายต่อวันแค่นี้แหละนะครับ วันหนึ่งถ้ากินสามรอบก็กลายเป็นกินหกลูกนะครับหกลูกก็โอเคนะครับ กับการที่ว่าเราก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆ เป็นเป็นอ่าพืชที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ อ่า ทีนี้ต่อมานะ เราก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยนะครับ ทีนี้คนที่ดูเวลาอาชัยทำอาหารน่ะนะ อย่ายึดตายตัวนะครับ แม้แต่อาชัยยังไม่ยึดตายตัวเลยทำแต่ละวันบางทีมันมีส่วนผสมที่แตกต่างก็ไม่ worry เลยนะครับ ไม่สนใจเลยนะ คือมันมี main หลักอยู่แล้วนมธัญพืชน้ำมันมะพร้าว ที่เหลือเส้นใยไฟเบอร์ตัวเสริมในผักในถั่วโปรตีนเสริมกันเข้ามานะครับ จริงๆเอาแค่อาชัยกล้ากล้าบอกว่านมธัญพืชของอาชัยตัวเดียวมีประสิทธิภาพมีกรด amino acid ครบ ยี่สิบ ชนิด แล้วก็มีเส้นใยไฟเบอร์ในตัวเองอยู่แล้ว ชนิดที่ละลายน้ำได้สูงด้วยนะครับ ดูดซึมได้เข้าสู่กระแสเลือดได้ แล้วไปช่วยทำให้ลดภาวะคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ไตรกลีเซอไรด์เกิน หรือว่าทำความสะอาดหลอดเลือดจับไขมันในหลอดเลือดได้ แค่ตัวนี้มันก็สุดยอดอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือเวลาเรากินโอ้โหมันครบถ้วนมาก ไม่รู้จะครบถ้วนอย่างไรนะครับอาชัยขอ ปั่นแล้วทีนี้เดี๋ยวนะ โอเค แล้วเราก็ปั่นครับ มันเป็นอาหารที่ง่ายแล้วกินแป๊บเดียวกินแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้อาชัยกินผักปั่นโถเบลเลอร์มาแล้วนะ ช่วงที่อาชัยท้องว่าง ตอนนี้คือผักปั่นพ้นกระเพาะไปหมดแล้ว ตอนนี้กระเพาะว่างแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเตรียมการ พวกนี้มันมันสุกอยู่แล้วครับ มันก็ไม่ไม่นั่นมากหรอก มันแหลกได้หมดนั่นแหละนะครับ แล้วเครื่องปั่นมีประสิทธิภาพดีด้วย โอเคเลยนะครับ โอเค นี่แหละครับ กินอย่างเงี้ยนะครับ นมธัญพืชอาชัยกินทุกวันนะครับ ถ้าใครติดตามอาชัยอยู่ตอนนี้จะรู้ว่า อาชัยลดน้ำหนักเนี่ยเสียมวลกล้ามเนื้อค่อนข้างน้อยนะ หรือว่าบางคนแทบดูไม่ออกว่าเสียมวลกล้ามเนื้อ หรือบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเหมือนกล้ามจะใหญ่ขึ้นด้วยด้วยไขมันลดแต่กล้ามใหญ่ขึ้น คือนี่คือโปรตีนคุณภาพ ไม่ต้องกลัวหรอกครับ มนุษย์เราถ้ากินสารโปรตีนที่มีคุณภาพแล้วก็ออกกำลังกายถึง มันสร้างกล้ามเนื้อได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเวย์ไม่ต้องเนื้อ ไม่ต้องนม ไม่ต้องไข่นะครับ แล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพด้วย เราไม่ต้องไปรับสารยาปฏิชีวนะนะครับ ที่มาจากสัตว์ทุกรูปแบบ เวลาเรากินสัตว์กินนมกินไข่กินเนื้อเราโดนยาปฏิชีวนะ แต่อันนี้คือเราใช้ธัญพืช ถามว่ามีไหมในธัญพืชไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในธัญพืชตอนนี้ที่จะเจอคือลมจากภายนอกนะครับ ตอนนี้ลมจากเมล็ดภายนอก เขาเรียกว่ากรดซาลิซิลิก สารกันลาอะไรพวกนี้ หรือว่าพวกเมทิลโบรไมด์พวกนี้ พวกนี้เวลาชัยจัดการถั่วชัยจะไปแช่เลย แช่น้ำด่างเลยนะครับ แช่น้ำด่างล้าง สามสี่ น้ำไหลผ่านนะครับ ทำให้ปริมาณพวกนี้เนี่ยครับขจัดไปได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ส่วนน้อยมากที่จะเข้ามาสู่ร่างกายเรา แต่ตรงนี้ถ้าเรามีเทคนิคในการดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นในการล้างพิษหรืออะไรก็ช่าง เราสามารถที่จะค่อยๆนะครับ มันมีพิษสะสมเพิ่มขึ้น เราก็ค่อยๆทยอยเอาออกทางน้ำดีในการล้างพิษตับพวกนี้นะครับ อาจารย์ก็เลยโอเคก็ happy สำหรับการกินอาหารแบบนี้ยังไงก็ช่าง เรา control ได้ดีกว่าการกินผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับ ส่วน กินแล้วอ่ะนะครับ มันจะสร้างกล้ามเนื้อได้จริงไหมไม่จริงไหมนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ ก็นะครับ ก็ดูดูกันไปนะครับ ก็เนี่ยครับ สร้างได้ไหมล่ะฮะเนี่ยครับ สร้างได้ไหมครับ อย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็คือพืชอาหารพืชมีโปรตีนที่โอเคนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะกินละเนี่ยประมาณแค่หนึ่งมื้อ นี่คืออาหารหนึ่งมื้อนะครับหนึ่งมื้อนะ อ่า เดี๋ยว สารประโยชน์ มหาศาลเลย เป็นทั้งใยอาหารที่สูง เป็นทั้งโปรตีน ทั้งวิตามิน ทั้งแร่ธาตุ โดยเฉพาะในนี้ถั่วหลายชนิดมาก น้ำมันมะพร้าวด้วย ในนี้มีวิตามิน อี สูงมาก โดยเฉพาะในน้ำมันมะพร้าวเนี่ย มันมีวิตามิน อี โทโคฟีรอล และโทโคไทอีนอล มันมีประโยชน์มากในคนที่อยู่ในโปรแกรมคีโตเจนิก เพราะว่าคนที่อยู่ในโปรแกรมคีโตเจนิกจะเผาผลาญไขมันเป็นพลังงาน การเผาผลาญไขมันเป็นพลังงานเพียงหนึ่งกรัมเนี่ยนะครับ มันทำงานหนักกว่าการเผาแป้งและโปรตีนเป็นสองเท่า หมายถึงอนุมูลอิสระหรือภาวะ กรดที่เกิดจากของเสียจากการเผาผลาญไขมันจะสูงเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้คือความสำคัญ สารต้านอนุมูลอิสระสำคัญที่สามารถจะต้าน ภาวะที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราที่มันเป็นข้อเสียของการลดด้วย ketogenic จึงต้องรับ antioxidation ที่มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระในพิษที่ละลายจากไขมันได้ก็คือนะครับวิตามิน E สูงมากมีวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน K นะครับวิตามิน D วิตามินเหล่านี้จะช่วยต้านอนุมูลอิสระในกระบวนการเผาผลาญไขมันได้สูงมากนะครับส่วนอาชัยก็วิตามินดีก็จะช่วยได้เยอะเพราะอาชัยตากแดดทุกวันนะครับตากแดดเพื่อที่จะได้สารต้านอนุมูลอิสระวิตามินดีไม่ได้เป็นเพียงแค่การเอาไปแล้วเข้าไปในร่างกายแล้วไปเสริมสร้างกระดูกเสริมสร้างแคลเซียมให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมนะครับมันทำมากกว่านั้นวิตามินดีทำได้ทั้งกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายนะครับทำด้วยได้ทั้งกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศนะครับได้ทั้งกระตุ้น การต้านอนุมูลอิสระสารพัดเลยวิตามินดีแล้วของฟรีด้วยแดดมันของฟรีแดดเมืองไทยด้วยมันจะมีแดดที่ไหนสุดยอดกว่าเมืองไทยใช้บอกหายากครับรังสีเหนือม่วงเนี่ยมันลงตรงเส้นสูงสุดประเทศเราไม่นั้นฝรั่งมันไม่มานอนแก้ผ้าตากแดดในประเทศเราหรอกครับมันรู้สิครับ แต่เราไม่รู้เนาะเอาโอเคนะครับเดี๋ยวอาชัยรับประทานแล้วเพราะว่าอาชัยต้องเตรียมไปปิดคอร์สวันนี้ก็เป็นวันปิดคอร์สล้างพิษตับนะครับผู้เข้าคอร์สกำลังดีท็อกอยู่เดี๋ยวต้องไปดูนะครับก็ฝากไว้ครับอาหารง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียวพอเราบริหารจัดการเป็นนะครับก็โอเคนะครับใครอยากรู้อะไรเรื่องการทำนมธัญพืชคงเหนื่อยหน่อยลากลงไปลึกนะครับตามลงไปหรือ search หาดูที่อาชัยทำเอาไว้มันก็มีนะครับก็ค่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นนะครับพอคุณทำได้คุณวางระบบได้มันไม่ยุ่งยากหรอกครับไปไปมาๆมันจะง่ายกว่าคนทั่วไปที่ต้องคอยซื้อคอยปรุงคอยแต่งกินยากเย็นมากนะครับปกติถ้าถ้าเกิดว่า โดยทั่วไปถ้าอาชัยจะเข้าโปรแกรมจริงอาชัยจะไม่ทำอะไรที่เป็นลักษณะการปรุงอาหารทำแต่แบบนี้ทำแต่แบบนี้แต่ว่าที่ทำปรุงอาหารออกมาบ้างก่อนหน้านี้หลายๆคลิปคือทำให้มัน ยังไงอะเกิดเป็น คนที่เขากำลังเดินอยู่ในทางนี้กำลังเข้ามาจะมาทำแบบอย่างนี้เลยบางคนมันไม่ได้มันก็ต้องกินเป็นรูปแบบของอาหารต้องมีการปรุงแต่งต้องมีการอะไรจึงจัดเป็นหลายๆคลิปออกมาให้เห็นว่าเอออะประยุกต์ได้หมดแหละทำอาหารนะครับกินแบบนั้นก็ได้แต่พอเข้าถึงขีดหนึ่งอ่ะอาชัยรู้สึกว่า ถ้าอาชัยกินแบบนี้อาชัยไม่เสียเวลามากไม่เสียเวลาปรุงแต่งอะไรไปเก็บของอะไรให้มากเพราะมันจบง่ายๆเช้าปั่นผักกินนะครับแล้วก็กินตัวนี้ พอเที่ยงกินผักปั่นก่อนแล้วก็กินตัวนี้พอเย็นกินน้ำผลไม้รสเปรี้ยวแล้วก็กินตัวนี้จบเลยนะครับไม่ต้องอะไรแล้วแล้วเพียงพอต่อร่างกายนะครับเพราะถ้ากินอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคือมันเป็นการทำให้ร่างกายเราใช้งานศักยภาพระบบย่อยเบาลง save ระบบย่อยตัวเองแต่ว่าได้พลังงานได้สารต้านอนุมูลอิสระได้ประโยชน์ได้สารโปรตีนเพียงพอนะครับเพียงพอเพราะว่าตอนนี้ถ้าใช้รับโปรตีนไม่เพียงพอใช้กล้ามเนื้อละลายหมดแล้วในภาวะที่จะ ลีนนะครับเสริมสร้างทั้งกล้ามเนื้อนะครับทำซิกแพคทำตัวให้มันคมขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเอาเท่านี้นะครับวันนี้จบเพียงเท่านี้ครับ